เดี๋ยวอ้อย
ทำไม
เพราะว่าหนูอ่ะสั่งตัวนี้ตลอดเลยแล้วกัน
พี่เจ
เออแต่ว่าแบบก็ไม่ต้องไปบอกใครอ่ะว่าแบบ
โอเคโอเคมาไม่บอกใครจริงๆไม่บอกใครนะนี่ไปบอกใครนะรู้ป่ะสเปรย์นาโนเนี่ยห้ามบอกใครของดีลดเซลลูไลท์ต้นแขนต้นขาไม่ต้องบอกลดเหนียงได้ด้วยไม่แสบไม่ร้อนฉีดปกติเนี่ยนะโอ้โหยิ่งลดไอ้ฉีดเวลาแบบออกแบบงานใช้ชีวิตประจำวันก็ลง
เจ
นะเวลาออกกำลังกายเนี่ย
เจ
ยิ่งลงเลยนะ
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
ฮะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องไปบอกใครนะความลับของพี่ Nano Foaming Spray สไตล์ปอมนะคะเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยเลยที่สามารถสลายเซลลูไลท์ได้ถึงระดับเซลล์ All in one นะฉีดได้ทุกส่วนของร่างกายที่มีไขมันเหนียงต้นแขนต้นขาหน้าท้องตูดก้นได้หมดเลย
ไม่แสบไม่ร้อน bye bye เซลลูไลท์ได้เลยค่ะ
โหถ้าแกไม่ยอมบอกได้ว่าใช้งั้นฉันจะจับทำรีวิวแล้ว before after เนี่ยเสียดาย
มีรีวิวด้วยเหรอ
มีรีวิวขายอยู่2-3 เดือนเนี่ยลูกค้ารีวิวมาเต็มเลยแล้วแกหนูไม่บอกโหเลย
ไหนไหนขอดู เฮ้ยอยากดูอ่ะเจ๊อันไหนคือรีวิว
อยากดูแล้วได้เข้าไปดูได้ที่ IG สไตล์ป๊อปอ่ะก็เดี๋ยวแกก็ มีแล้วนี่
เจ๊ขอไลน์หน่อยสิหนูอยากคุยกับเจ๊ทางไลน์อะไรอะไรอ่ะ
ไลน์ส่วนตัวไม่ใช่ไลน์ร้านใช่แบบ
เอาไลน์ร้านอ่ะที่สั่งได้อ่ะหนูอ่ะ
ไลน์ที่สั่งได้
เออ
งั้นก็สไตล์จุดป๊อป
ต้องมีจุด
สไตล์จุดป๊อปมีจุด
ต้องมีจุดนะที่บ้านเลขดอท
เป็นคุณแม่ลูกหนึ่ง ตอนนี้ลูกก็ 4 เดือนแล้วนะคะ แต่กลับมา firm เร็วได้ด้วย Nano Foaming Spray นะคะ สามารถขจัดเซลลูไลท์ได้ถึงชั้นเซลล์ผิวเลยนะคะ ไม่แสบไม่ร้อนก็สลายเซลลูไลท์ได้ค่ะ ฉีดได้ทุกส่วนของร่างกายเลย
ดูท้องนะคะ ดูดิ
Fire gun, we need someone to lean on. Focus, fire gun, all we need is somebody to lean on.